มาถึงบ้านเจ้าเสือเสือไปทำงานแล้วนะรถจอดอยู่โน่นนะ เสือเธอไปทำงานแล้วเหรอเอาข้าวไหมเอาข้าวก่อน ฮะ ไปทำงานแล้วเหรอ <laughs> ไปแล้วทุกคน โอเค เขาไปทำงานแล้วเดี๋ยวข้าวฝากไว้ ไม่ต้องลงมาไปเลย อืม เขาไปทำงานกับพ่อเขา เดี๋ยวข้าวไว้กับเดี๋ยวว่าเอาข้าวไว้กับคุณยาย <laughs> เขาขยัน พอดีพ่อเจ้าเสือเขามองไม่เห็นผมไง ไม่เป็นไร ข้าวฝากไว้ สงสารเขา เสือเขาขยัน เวลาผมมาไม่เจอเสือผมก็จะข้าวฝากไว้ทุกครั้งเลย เพราะว่าสงสารเขา แล้วเราเคยดูแลเขาไง ผมก็จะข้าวมาใส่ตู้เย็นเขาก็จะรู้ แม่เขาไม่อยู่เนี่ย ใส่ตู้เย็นไว้เขาจะได้มีกิน เขาไม่มีข้าวกิน เดี๋ยว เดี๋ยวเขากลับมาแล้วเขาก็มากิน โอเค มันรถละ วันนี้มากับจอนนี่ จอนนี่ก็ไปเที่ยว เห็นผมสตาร์ทรถนี่รีบวิ่งมาเลย ก็ลำเอาขนมให้ มอง มองตามอยู่ อยากมาผมเลยต้องรีบกันมา ก็ เดี๋ยวเขากลับมาเขาก็มากินเสือสงสารเขา ทุกคน ตอนนี้มาถึงร้านไก่ละ <laughs> วันนี้มานอนตรงนี้นะ เอ๋ วันนี้จอนนี่มาดูดิเอ๋ จอนนี่เธออ้วนไปไหม วันนี้มากับจอนนี่ มิกกี้ไปบ้านเจ้าเสือมาไง คาดคาดกับเจ้าเสือ ก็เลยมาวันนี้ผมก็ต้อง มา ซื้อทุกเช้าทุกคนว่ามันต้องทำอาหาร ให้หลายที่ไง ทั้งบนเขาทั้ง บ้านทั้งเสือนะ อืม โซนที่กินอาหารเม็ดก็กิน อืม ยังไง <laughs> อืม โอเคนะเดี๋ยวฉันจะเลยไปซื้อยา ให้เด็กๆอืม ตอนนี้ได้ไก่แล้วทุกคนไก่ขึ้นมาแล้วโอเคไปนะ ไปนะ ไปครับอืม ก็ เจนนี่ทำไมเธอตัวเล็กไปเลยปกติแบบว่ามากับกอลัม มากอลัมตัวแบบว่าสูงเท่ากับรถนี่ โอเคดูดิ <laughs> ไอ้ยังไง โอเคไปนะ ไปเลยครับ ไปแล้วครับทุกคน เอามานี่เลย เอามานี่เลยมานี่เลย เอามานี่เลยมานี่เลย โอ้ย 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 มา สัญญา โอ้ โอเคนี่ มันลุมมันตุ้มเลยนะ โอ้ ลุมฉันเลย เนาะ สวัสดีค่ะวันนี้วันอะไร วันนี้วัน วันนี้วันพ่อผมลืม วันนี้เป็นเป็นวันพ่อวันมงคล วันสิริมงคลด้วย ก็วันนี้เป็นวันดีนะ ก็ขอ อวยพรให้ กับคุณย่า ขอให้คุณย่ามีสุขภาพแข็งแรงนะเนาะนะ <coughs> ขอให้ท่านมีแต่ความสุข และคิดถึงพ่อเสมอตลอดเวลา <laughs> เดี๋ยวหญิงอะไรตามเข้าไปนั่งตรงนั้นนะ ตามเข้าไปนั่งตรงกลาง ตามนั่งตรงนี้ อันนั้นนี่ อันนี้มาอันนี้มาขึ้น ไปนั่งนี่เออนั่งลง อ่ะนั่งนั่งลง นั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง พี่มาแม็กกี้อย่ามาบัง
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเรล
มันชอบคือมันนั่งอะไรตักเธอนั่งมาเลยนะ เธอลุกอยู่นี้ฉันจะนั่งมั่งเลย
แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
ในลุกอยู่นี้ นี่ นั่ง อืม
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง
ฉันเบาฉันต้องนั่ง
เริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้ โอ้วายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้า บ้านยาปันโตคือปราสาทของเรา ไม่มีวันไหนที่เดียวดาย แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน เหลือเพียงภาพวันวานที่อบอุ่น โอ้ อยู่เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ หากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้ เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจ เพราะรักนี้ไม่มีวันตาย ในนิทานบทสุดท้ายของเรา โอ้ เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด ความรักของเธอไม่เคยจางหาย แม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป แต่ในบ้านยาปันโตยังมีรักอยู่เสมอ ซอมบี้เธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์และในใจ ของวายุ ทุกตัวจะอยู่ ตลอดไป
มานี่มานี่มานี่ โอ้ยลูกอีแดงงามนะ ลูกอีแดงงามนะตัวนี้ โอ้ยบุสูจะออกมาเนี่ยมันติดถนนเนี่ย เอามีกี่ตัวนะตัวนั้นยังเด่นอยู่นะ
ไม่สี่ตัวมันรับกะ
โอ้ไปนอนข้างในล่าหลวงรถ
นี่หนึ่งครบมันนะ
โอ้ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้
มาเนี่ยมาเนี่ย
ทุกคน นี่ลูกแดงมีสี่ตัว
มัน มันเป็นเม้งเลยเม้งเกี่ยวกับไม่เหี้ยนยาวๆแน่ไว้เอาแป้งใส่เอาหน่อย
มัดกะ
ไปตูมเหรอมันใจมัด
อืม
ไอตัวนี้ หมาลูกหมาเดี๋ยวได้บอกหัวคนตุ้ยนี่
เอา ข้าวไปให้กินนะทุกคน เออแม่นเหมือนทุกคน ดูดิเขากินข้าวกัน แต่ผมไม่อยากให้เขาออกถนนให้เขาข้างล่าง สงสาร เอาข้าวมาให้เด็กๆอีกสงสาร ดูจะทำอ่าอย่าอย่าอย่าแย่งกันนี่นี่มีอีก อันนี้นี่อย่าแย่งกันมีอีกนี่ อันนี้นี่นี่มีอีกอ่ะอย่าแย่งกันนี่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 ดู อันนี้นี่นี่อย่าแย่งกันนี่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  นี่กิน อย่าแย่งกันมากินข้างล่างเลย อืม สงสาร โอเค ตอนนี้ลงมาข้างล่างแล้ว เจ้าวิลลี่ กินข้าวกันเสร็จแล้วเหรอ จะมาหาเด็กๆกว่านี้ นี่ดึกแล้ว นี่วิลลี่กับ แม่นม โอ้เด็กๆนอนกันเป็นตับ เพิ่งลงมาจากเขา เมื่อกี้เห็นเด็กๆลูกแดงอะสงสาร ยังไงเขาก็วิ่งมา ตรงนั้นผมก็ ไม่อยากให้เขาวิ่งมาริมทางมันรถมันเยอะ เมื่อกี้ผมเลยเอาข้าวไปให้เขาข้างหลัง อืมสงสารนะชีวิตแต่ละตัวมันก็ แล้วแต่ชะตาชีวิตนะมันไม่เหมือนพวกนี่เขามีบุญเขาได้มาคลอดอยู่ ที่สะอาดที่สวยงามตรงนั้นเขาอยู่มืดๆทั้งยุงทั้งอะไรอืม เนี่ย ผมไม่อยากไปเจออะไรแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ สงสารว่าคนที่สงสาร อืม เมื่อกี้มีอยู่ตัวหนึ่ง ตัวอ้วนเหมือนมาเวลนะ เห็นหมาแล้วสงสารอ่ะพวกเธอ เอามารายงานตัวนะมีชื่อกันหมดแล้ว ลุงโอแกน ลุงโอแกนอยู่ไหนนี่คือลุงโอแกนอยู่ตรงไหน อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ลุงโอแกนลุงโอแกนอยู่ตรงนี้ อันนี้คือลุงโอแกน ไอ้ตัวนี้คือดีเซล ดีเซล ฮะ ไอตัวมีลายในท้องนี่คือ ชื่อลูน่า ชื่อลูน่า และตัวนี้ ชื่อเบลล่า นะ ตัวนี้ ชื่อไมโล ตัวนี้ นะตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่อไมโล ตัวนี้ชื่อแม็กซี่ และตัวนี้ชื่อชาลี <laughs> มีชื่อครบหมดแล้ว แต่ชื่อมีความหมายหมดแล้ว โอแกนนี่ก็คือความหมายคือเป็น เหมือนเป็นสุนัขสุภาพดีแข็งแรงอะไรเนี่ยโอแกนกับดีเซลอืม เหมือนเป็นเจ้าอะ <laughs> ดูลุงโอแกนนี่ อะไรซิงซิง ลุง ลุง ลุงโอแกนตื่นหรือยังลุง ลุงโอแกนตื่นหรือยัง ลุงตื่นหรือยัง ลุงตื่นหรือยัง ลุงนอน ซิงซิง ลูกเธอมีชื่อหมดแล้วนะนี่ชื่อโอแกน อันนี้คือดีเซล ดีเซล อันนี้คือลูน่า นะนี่ลูน่า ตัวนี้ชื่อเบลล่า เบลล่าตัวนี้ชื่อ ตัวนี้ชื่อไอเบลล่าตัวนี้ชื่อซีซ่าไอซี ซีซ่าใช่ชื่อซีซ่า ไมโล ชื่อไมโล ตัวนี้ชื่อ แม็กซี่ ตัวนี้ชื่อชาลี ตอนนี้ชื่อยังไม่คุ้นนะทุกคน อืม เพราะเวลาผมเรียกครั้งหนึ่งผมจะเปลี่ยนไม่ได้เพราะผมจะจำแล้วไงอืมเปลี่ยนไม่ได้แล้วเนี่ยลุงโอแกนลุงโอแกนคุณลุง คุณลุงโอแกน คุณลุงโอแกน เห็นเด็กๆพวกนี้ หมากับคนมันก็ เหมือนกันเนาะแล้วแต่ชะตาชีวิต ว่าจะไปเกิดที่ไหน อืม แต่ผมเป็นคนที่เห็นไม่ได้เห็นก็สงสารไปหมดเลย เอ๊ะคุณลุง คุณลุง คุณลุงนอนเหรอคุณลุง คุณลุง <laughs> โอ้นอนตื่นหรือยังคุณลุง คุณลุงนอนตื่นหรือยัง เดี๋ยวคุณลุงโอแกนนี่โอ้ ตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอแหมแหม ดูคุณแม่ซิงซิงเนี่ย เป็นลูกรักเขาเนี่ยคุณลุงโอแกนเนี่ยลูกรักเขา อยู่ตรงไหนไม่ได้ต้องมานี่คอย <laughs> สังเกตสังการ อืมเห็นไหมนะคอยดันแล้วให้ปลุกให้ตื่นแล้ว <laughs> ลุงโอแกนบอกมา มาปลุกกันเลยผมเนี่ย อะไร อะไรเหรอวิลลี่อะไร วิลลี่ไม่ต้องเข้ามามีอะไรอ๋อ อ๋อ มีอะไรฉันมาดูเด็กๆไง อะไร อืมออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน มีอะไร นอนนี่นี่มัน ดึกแล้วนี่ฉันจะขึ้นไปข้างบนแล้ว ฉันจะขึ้นไปหา เด็กๆละเด็กๆข้างบนเขารอ เวลาน้อย เธอก็นอนสินะเธอก็นอนสิ เฝ้าบ้านนะ แต่อย่าเห่าเลยสิซัว ต้องเห่ามีข้อมูล อืมถ้าใครมาดำๆมองๆนะเห่าได้ แต่ไม่ใช่ใบไม้ใบอะไรร่วงก็เห่าไม่ได้นะ เสียงข้างบนตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะ โอเค โอเค เด็กๆเขา เธอจะไปดูเด็กๆเหรอ เธอจะไปดูลูกเธอเหรอ โอเค ฉันจะขึ้นไปดูเด็กๆข้างบนแล้ว ตอนขึ้น ทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้ว อะไรโดโด อะไรของเธอโดโด เด็กๆเด็กๆตื่นแล้วเหรอ อย่าเอาอะไรมากินข้างในนะอืม อืม อ่าเด็กๆใครนะโอโม่อะ โอโม่ มิกกี้ จูเนียร์ ไม่เจเวล เออ เอามานี่เอามาหาตาเนี่ยมาหาตาเนี่ยอ่ะต้องสามเลยมาหาตาเนี่ยอ๊บอ๊บอ๊บ คุณพ่อคุณพ่อโดโดอย่าเพิ่งมา คุณพ่อโดโดอย่าเพิ่งมาเอาเรามารวม อ่ามารวมเฟรมกันอ่า มาทั้งสามเลย ทั้งสามเลย
โอบประคองด้วยสองมือ
โดโดเธออยู่มุมนี้ดิอยู่มุมนี้เอ้อนี่เราอยู่ครอบครัว
แม โลกจะมาลาย
ครอบครัว
ขอเพียงใจไม่ห่างหายเคียงข้างกัน
เอาโอเคไปกินนมมาไปกินนมได้ปะ
แม้วันหนึ่งใครหลงทางห่างไกลกัน แต่วันนั้นฉันกับเธอยังไม่
ยังไง
ห่าง ผ่านคืนวัน
เมื่อกี้ผมเห็นเด็ก
ทุกช่วงเวลาไม่เค
บนเขา แล้วผมก็
ยจาง สองมือยังสอดประสานไม่ไหว
จินตนาการนึกถึงเจอแววโดโด ถ้าเขาคลอดบนเขาคงจะลำบากน่าดูเลย
วัน แดดลมฝน
ลูกอยู่บนโดโดนะ
จะทุ่มทับซ้ำทุก
แต่ฉันก็สงสารพวกนั้นไม่ได้
วัน สองเรานั้นยังมีกันดังสัญญา นานานา แต่รักยังคงงดงาม แม้การเวลาไม่เคย
ไปไหน
หยุดยั้ง
แหมคุณแม่เจเวล
ร่องรอยไว้
จะไปก็ไป
ไม่เคยพรากรอยยิ้ม
เราไปกินข้าว เอาพวกเธอมานี่มาเธอมานี่
หวา น
นั่นนั่นนั่นมาคางหน้า
ในดวงตายังเห็นใจ
อย่ามาคางสิคะอันนี้มาอยู่กับคุณตานี่อยู่กับคุณตา
ที่เข้าใจ
อ่ะมามามาอยู่กับคุณตาโอ้โห
สบตากัน
นี่คุณตานะ
ก็รู้ทุกความเป็น
นี่นี่นี่มาอยู่กับคุณตานี่
ไป
มาประชุมกัน
แม้เปลี่ยนวัน
มาประชุมกัน มาประชุมกัน
แต่สายใย
ใคร
ไม่เปลี่ยนผัน
ใครดื้อใครซนมั่งฮะ มาบอกคุณตามาคุณตาถอดหน้ากากเลย
ออบชีวิต ด้วยรักและความผูกพัน
อ่ะก็ถอดอ่ะ นี่ถอดหน้ากาก
มั่นคงนั้น ตราบฟ้า
มีอะไรครับคุณตา
ดินมา
ใช่ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
ลาย โอบประคองด้วยสองมือแม้
เมื่อกี้ฉันขึ้นไปบนเขา
โลกจะมลาย
ฉันเห็นลูกลูกป้าแดง
ไม่หวั่นไหวแม้เส้นทางจะมืดมน
ลูกป้าแดงน่าสงสารมากนะ เขา เขาวิ่งดุกดิกดุกดิกจะมาริมถนน
ชาตินี้ฉัน ขอรักเธอเพียงผู้คน
กลัวรถ เยอะๆแต่ไม่ใช่ว่า
ชาติหน้าขอ
ว่าเขาอยู่ที่มืดๆไง
ร่วมใจ ดังเดิ
อืม
ม แม้กายดับ
นี่ไง
ลมหายใจจะเงียบงัน
พวกเธอมีอะไรเล่าให้ฉันฟังมั่ง มีใครที่เกเรมั่งบอกมา
ยังใฝ่ฝันจะนอนเคียงไม่ห่างไกล
อืม โมโมมีใครเกเรมั่งบอกตานะโมโม อืม มิกกี้เนี่ยใช่ไหมอืม
ใต้พื้นดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟ
ผมเปล่านะผมไม่ได้ ชงนะอืมจริงนะ
ยังมีใจ
มิกกี้ อ่า
ว่างอยู่เคียงข้างเธอ
<laughs> อืม โอโมอะไรของเธอเนี่ยฮะ จูเนียร์ว่าไงลูก แม่เธอกับ คุณพ่อเธอทำอะไรกันไม่รู้ ทุกคน วันนี้เรามารวมกลุ่มประชุมกัน นะ ตรงนี้ก็คือจูเนียร์ มิกกี้อยู่ตรงนี้ ส่วนโอโมนี่โอโมตัวแสบ <laughs> โอโมมันหนูนะโอโม
เนินนานนานแต่รักยังคงงดงา
กัน ตรงนี้ห้องนี้ยังไม่มีไฟเดี๋ยว
ม
เดี๋ยวรอสักหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะติดไฟนะลูกนะ
แม้กาลเวลาไม่เคย
งงนะ
หยุดยั้ง
อืม
ร่องรอยไว้ ไม่เคยพรากรอยยิ้ม
อ่า
หวาน ในดวงตา
พ่อกับแม่เข้ามาแล้ว
ยังเห็นใจที่เข้าใจ
เดี๋ยวฉันจะไปเลยนะอืมพวกเธออยู่กับลูก
สบตากัน
อืมโดโด้เธอนี่
ก็รู้ทุกความเป็นไป
โตแล้วยังนี่อืม
แม้เปลี่ยนวัน
ไหนมาจอมแสบ
แต่สายใยไม่เปลี่ยนผัน
ยังไงลูกอืม
โอบชีวิ
เดี๋ยวฉันจะไปเลยนะ
ต ด้วยรักและความผูกพัน
โอเคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาแต่เช้า
มั่นคงนั้น ตราบฟ้า
อืม
ดินลายาย โอบประคองด้วยสองมือแม้โลกจะมลายไม่หวั่นไหวแม้เส้นทางจะมืดมน
โดโด้ก็เหมือนกัน
ชาตินี้ฉัน
อะไรนี่
ขอรักเธอเพียงผู้คน
ตัวกระเปียกนึงเล่นกันแล้ว อืม
ชาติหน้าขอ
มิกกี้
ร่วมใจ
มิกกี้โอ้มีทะเลาะกันแล้วนะ
ดังเดิ ม
อื
แม้กายดับ
มมิกกี้กับโอโม่นี่
ลมหายใจจะเงียบงัน
ระวังให้ดีนะ
ยังใฝ่ฝัน
ดูเขาใช้สายตาดิเจอตาดู
จะนอนเคียงไม่ห่างไกล
อื มมีปัญหากันเลยนะ
ใต้พื้น
น่ะ
ดินแม้ไร้แสงแห่งดวงไฟ
น่ะ อ่า
ยังมีใจว่างอยู่เคียงข้างเธอ
โอโม่ ตัวเล็กนิดเดียวเธอนี่ อื
โอบประคองด้วยหัวใจ
มอะไร มานอนกันได้ละ
ตลอดไป
มานอนกันได้ละเดี๋ยวฉันจะกลับแล้วเนี่ย ฉันจะกลับแล้วโอโม่ นี่เด็กชายโอโม่ เจเวล โอโม่มันอันนี้ มันก่อวอร์ด นั่น ดูจูเนียร์ดิ อืมมิกกี้ มิกกี้ ลูกลูกจะทำอะไรให้คุณตาบ่นนะ แม่สอนแล้วนะอืม เอาเธอไปให้นมตรงโน้นดิ ไม่เลยตรงนี้ อืม ขอดู ขอดูโอโมอืม อืม มองใหญ่เลย อืมคุณพ่อเขาสบายมากเลย นั่ง <laughs> กินขนมอยู่นู่น เอาละแม่ทำหน้าดุ ดูใช้โอโม่แล้วฉันจะไปเลยนะจะแววเธอไม่ได้ทำคิ้วขมวดอย่างนั้นหรอก <laughs> เอ๋ทำหน้าคิ้วขมวด อะไรโอโม่ทำแสบอืม อืม โอเคฉันไปแล้วนะอืมสามทุ่มแล้ว เธอจะให้นมกันตรงนี้นะ คือนี่ในห้องเขาให้เขาให้ตรงไหนก็ได้ เพราะยังไงเด็กๆคนนี้ออกไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมี ตรงนี้มันมีพักขึ้นอยู่คือยังขึ้นไม่ได้อืม โอเคนะอืมตามไปเลยนะนี่สามทุ่มแล้วไปนะรู้นะ แต่ต้องไปทำอะไรอีกเยอะเลย โอเคนะ ไปละ
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเรล แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง เริ่มจากหนึ่งหัวใจชื่อว่าซอมบี้โอ้ วายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้าบ้านยาปันโตคือปราสาทของเรา